ชื่อของอนุทิน ชาญวีรกูล ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่บทบาททางการเมือง แต่ยังสะท้อนอีกด้านหนึ่ง คือมิติของความมั่งคั่งที่น่าจับตามอง จากการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ข้อมูลที่ยื่นณวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุทิน ครอบครองทรัพย์สินรวมกว่า สี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ขณะที่หนี้สินมีเพียงราว สิบห้า ล้านบาท ทรัพย์สินเหล่านี้ประกอบไปด้วยเงินฝากและเงินลงทุนมหาศาลรวมกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทในหมวดอสังหาริมทรัพย์ มีทั้งที่ดินและบ้านพักอาศัยรวมมูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านบาท ขณะที่ยานพาหนะและพาหนะพิเศษ กลายเป็นอีกจุดเด่นสะท้อนรสนิยม รถยนต์ของนายอนุทินมีจำนวน สอง คัน รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท เรือยนต์ สอง ลำ ได้แก่ นายภักดิ์สาม รวมมูลค่า สามสิบ ล้านบาท และเสรณีมูลค่า สองล้านห้าแสนบาทนอกจากนี้ยังมีเครื่องบินอีกสองลำ ใช้เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจนำส่งหัวใจให้กับทีมแพทย์ โดยมี Aircraft ที บี เอ็ม เก้าสามศูนย์ Socata ที เอ็ม บี เก้าสามศูนย์ มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว Embraer Legacy หกร้อย มูลค่ากว่า ห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์และสัมปทานกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท รวมไปถึงทรัพย์สินสะสมล้ำค่า ทั้งนาฬิกาหรู เครื่องประดับ พระเครื่อง เครื่องเบญจรงค์ รูปภาพติดผนัง รวมแล้วกว่า สองร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.อนุทิน ชาญวีรกูล ยังแจ้งการให้กู้ยืมเงินแก่บุคคลและนิติบุคคลรวม ห้า ราย หนึ่งในนั้นคือบริษัทซิโนไทยเดเวล็อปเมนต์ บริษัทก่อสร้างรายใหญ่ที่มี ซี ที Venture ของตระกูลชาญวีรกูลถือหุ้นใหญ่ ยอดหนี้คงเหลือเพียง สามหมื่น บาทเศษ ถัดมาคือบริษัท Perpetual Property จำกัดที่มีนางอนินรัตน์นิติสาโรจน์เป็นกรรมการ ได้รับการปล่อยกู้สองครั้ง มียอดหนี้คงเหลือรวมกว่า สิบห้า ล้านบาท อีกหนึ่งรายสำคัญคือบริษัทไทยสเปเชียลสตีลจำกัด ซึ่งมีการให้กู้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันยังคงมียอดหนี้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท และนางสาวปราณีพิริยะมาสกุล ได้รับการปล่อยกู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มียอดหนี้คงเหลือราว แปดล้านห้าแสนบาท ตัวเลขเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนความมั่งคั่ง แต่ยังสะท้อนถึงเครือข่ายความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่แผ่กว้างออกไปในหลายภาคส่วนและเมื่อเปรียบเทียบกับการยื่นบัญชีครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรัพย์สินของอนุทินเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท และหนี้สินลดลงกว่า สามสิบ ล้านบาท
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ